แผนบัคโค้ชใหม่ Amorim ยิ้มแป้ เนื่องด้วยพี่โคอัปเดต patch ใหม่มา แผน meta ที่เคยใช้ก็ใช้ไม่ได้ผลแล้ว ดังนั้นตอนนี้เราก็ต้องเป็นคนปรับตัวมาใช้โค้ชฟรี
โดยหลักๆ ผมจะตั้งกองหลังตัวกลางเป็น Defensive กลางรุกเป็น Attack แล้วก็พี่โดเป็น Counter Target เพราะว่าแกเหนื่อยง่ายมากส่วนของระบบใหม่
ใน
Link-up Play ผมขอเรียกว่าเชื่อมจิตจะตั้งให้แซชกานาบี้เป็นตัวเปิด
ผม
แล้วด็อกบาร์เป็นคนโหม่งอยากให้พวกคุณลองสังเกต
ผม จังหวะ
ในไฮไลท์ของผมให้ดีๆ เพราะว่าพอกานาบี้ได้บอลปุ๊บอะอยู่ดีๆด็อกบาร์ก็จะชูไม้ชูมือ ไม่ก็วิ่งหาช่องจนไปโหม่งได้เองเฉยเลย หรือคุณลองดูจังหวะนี้ประกอบการตัดสินใจพอกานาบี้ได้บอลปุ๊บอะด็อกบาร์จากจะวิ่งหลุดไปอะอยู่ดีก็กลับเข้าที่ได้เฉยโดยรวมอะสำหรับใครที่เป็นสายเปิดโหม่งอะต้องไม่พลาดเลยนะส่วนตัวผมมองว่าระบบใหม่เนี้ยมันมาช่วยทำให้
พอ เลย เพราะ
AI ฉลาดขึ้นจริง
และสำหรับใครอ่ะที่เอาเฮียแกไปเล่นแล้ว มีแผนไหนดีๆเด็ดๆอ่ะอย่าลืมเอามาแบ่งปันกันด้วยนะครับ
เห็นเฮียแกบอกว่าจะอยู่ต่ออีกสัก 20 ปี แฟนแมนยูว่าไงอะทีเนี้ย